Good afternoon Flying flying เอ้ยลอยแล้วลอยแล้ว อยากลอยไหมลูก มาถึงเกาะสมุยเลย แวะมาเยี่ยมเยียนกันเองวันนี้ สาวสวยอยากไปลอยกับพี่ไหมหนูจ๋า ลอยไปเอาวันนี้มาเดิน วันนี้พี่มาแข่งกันไหม
ผมไม่ดีทำไม่ได้หรอกต้องคนดีๆแบบนี้แหละ
เอ้ย ปล่อยผมลงไปที โอ้ช่วยด้วย
เราได้เห็นประจักษ์ตาจากคนเดียวว่าเขามีหน้ามีตามาเยี่ยมพี่น้อง แล้วก็มาให้กำลังใจกับ
ขายยังไงขายยังไง โจ๊กหนึ่งถุงเลยโจ๊กหนึ่งถุงเลยเร็วๆเข้าพี่เร็วๆไอ้โจ๊กมาโจ๊กมา โจ๊กมาครับโจ๊กมาครับเอ้ย มาวางไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาจ่ายเงินนะ
ได้แรงลมอัดไหม
มาตัดแก๊สไหมเหมือนในหนังญี่ปุ่นเรื่องไททันไหมอ่ะ
โอ้ย
สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะฮะเหมือนจะดีนะฮะแต่ก็ยังดีไม่พอนะฮะเพราะว่ามันโคลงเคงนะฮะเชื่อไหมตาผมเนี่ยลอยมากๆเลยตอนนี้น้ำในหัวไปเท่ากันแล้วแต่มันก็สะใจฮะเชื่อไหมว่าผมเนี่ยสร้างมาเนี่ย2 เดือนเลยนะ อันเนี้ย2 เดือนเลยนะฮะ
ไม่ซึมไม่ซึม
โคลงเคงฮะ
ทำไรพี่ มานั่งทำอะไรเนี่ย
นั่งตาลอยอยู่นี่ไงน้องเฮ้ยรถใครเนี่ย
รถพี่ไงรถเขาเราเท่ยืมก่อน
อย่าเรียกว่ายืมดิ1 อาทิตย์แล้วเนี่ย
ยืมไปขับก่อนไปเปลี่ยนยางมาให้เนี่ยนิโตะเนี่ย
1 อาทิตย์นี่เหรอ
ใช่เนี่ยไปเปลี่ยนยางมาให้
ยืมรถไปเปลี่ยนยาง
เนี่ยนิโตะยางใหม่
เองนี่มันแสบนะ ยางใหม่แล้วนะ
ยางใหม่นิโตะหน้าฝนไงเป็นห่วงพี่กลัวแบบว่าจะขับไปอันตรายนี่เปลี่ยนให้เลย
ไม่โคลงเคงด้วยนะน้อง
ไม่โคลงเคงสบายๆรีดน้ำได้ดี
เดี๋ยวขอเช็คผลงานกันก่อน
อ่ะจัดเลย
ดอกยางอย่างเท่เลยเนี่ยสปอร์ตด้วยเฮ้ยสวยเลยเนี่ย
สวยเลยพี่
เฮ้ย ดีเลย
พี่ตั๊กพี่ตั๊กพี่ตั๊ก
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
พูดไปเดี๋ยวหาว่าโม้ขึ้นมานั่งดีกว่ารับรองนุ่ม
โอเค เดี๋ยวลองดูหน่อย
นั่งฝั่งนู <laughs> นั่งฝั่งหนูเดี๋ยวขับให้โอ้โหไหนบอกน้ำในหูไม่เท่ากัน
ไม่แปลกใจว่าทำไมลูกถึงไม่นับถือ
ขึ้นฝั่งโน้นขึ้นฝั่งโน้น
เฮ้ยยางนี้ตัวนี้เขาดีจริงๆนะฟุกนะ
ครับพี่
เพราะว่าเขาเนี่ยนะเป็นตัวจริงเพียงหนึ่งเดียวและที่สุดนะในยางของรถกระบะและก็ SUV สไตล์สปอร์ตแถมยังเท่แข็งแรงทนทานอีกด้วยนะเนี่ย
พวก SUV นี่ต้องเปลี่ยนอะไรไหมพวกกระบะอะไรพวกนี้ต้องเปลี่ยน
รถกระบะใช่
ขึ้นลูกแล้วนะปุ๊บ
วันไหนนะฝนตกหนักๆนะเนี่ยจะพาไปทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วพี่จะเหยียบสัก200
โอ้วันนั้นไม่น่าว่า
แล้วเข้านะแป๊บ
ฝากกันด้วยนะครับผมกับยางดิโตนะฮะ
ครับ
ใช้แล้วดีครับ บ๊ายบายครับ